มันมีคนบ่น จะเอาอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ปวดอึหรือเปล่า
แล้วก็ใจเย็นๆหาที่แวะก่อน แถวนี้เหมาะไหม
ได้อยู่ อือเปล่าไม่รู้ แต่นางเรียกตลอด อ้าว อ้วนอีแสบเดินมาลงใต้รถ สรุปคือ
ทั้งผีพี่ผู้พูเลยนะคะทุกคน แล้วเดินไปก็คือแบบว่า
หมาเข้าร่ม
หมาเขาล่มจ้าแต่ดิฉันต้องไปยืนตากแดด เพราะว่าถ้าไม่ยืนตากแดดมันก็จะไม่เดินไปจากตรงนั้น ต้องทำท่าเดินไปนู่นเดินไปนี่
ให้หมาเดินตามเพื่อที่มันจะหาที่อื้อที่ฉี่
เดินจะได้ดม เออ มึนตอนแรกลงจากรถไปลอดใต้ท้องจะไปออกถนนบอกอีบ้า เนี่ยครีมก็ยังไม่ได้ทาเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวหน้าก็เอาเป็นฝ้าอีก จะเอาไปทำอะไรนะ ฝ้าแผ่นเรียบ
ไม่ได้
ไม่ได้ แสบหน้าเลยอะ ยาหยดตาก็ยังไม่ได้หยดเลยเดี๋ยวไปหยดที่บ้าน รถบรรทุกเยอะเนาะ
ใช่ ข้างหลังอะไรกันน่ะ เฮ้ย วัน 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 วันดูอะไร ฮะ ไอ้แซบ ไหนวะ ไอ้ท่าน ไอ้ท่าน
มาดูอัปเดตนะคะก็ ไปได้คืบหน้าเยอะละ
โอเค ตามนั้น ยกหน้าขึ้นมา เพราะเป็นห้องเราเป็นกว้าง ทีแรกทำแล้วว่าแคบ
ตอนแรกเรายืนมองด้วยตาเนี่ยเรารู้สึกว่ามันแคบใช่ คุณทอรี่ คุณหมอไม่ให้ activity เยอะ สวยเลย เปิดเป็นคาเฟ่เมซอนได้เลยนะที่บ้านน่ะ พอไปตรงนู้นกัน ไป ไททันทาน มันเป็นไง มันฟินไง โอ้โห สุด พอลี่ พอลี่ม่วง ทำอะไรมาคะ
ตัดกล้วยเก็บมะม่วง
กล้วยเก็บมะม่วง เดี๋ยวเอากล้วยไปส่งฝั่งนู้นเนาะ
ใช่
เอามอเตอร์ไซค์หรือเอารถใหญ่ไป
มอไซค์มั้ง
ให้ไปส่งให้ไหม
ไม่เป็นไรโอ้โหนั่งกลางแขนด้วยกันขนาดนั้นก็อยู่นี่แหละ
ฮะ
อยู่นี่แหละ
เฮ้ยมึงโทรถึงกูว่าไง อ้าว ก็กูคุยกับมึงมึงก็ไม่พูดอะไรกูมึงพูดกับมาพูดอะไรมั่งเนี่ย
อยู่หน้าบ้านกับบ้านแม่ใหญ่อะ <laughs> ถูกคุยกัน
แม่งั้นแม่นี้ก็ได้เดี๋ยวหนูไปส่งกับพี่นัทไปส่งกล้วย นั่งกระบะไป นี่ กล้วยเต็มเลย แม่มาไม่ได้ต้องไปส่งกล้วยแทนแม่เพราะแม่ต้องห่อข้าวต้มมัด นู่นเจ้าของรถอยู่ข้างหน้า พี่ว่า ตอนนี้ มีเริ่มทำที่ใหม่ กับยังไม่ได้ทำที่จะเตรียมทำนา
ยาอย่าง
แกะหน่อไม้
อันเล็กอันน้อยอย่างงั้นก็จะกิน
ก็ไปไอ้นี่ <laughs> ไปดูในคลิปใน YouTube มาเห็นเขาไปก็อยากรู้ว่าโอ้โหเขาต้องใช้เวลาขนาดไหนกว่าจะแกะได้อะ
แล้วอันนี้คือกินได้ยังหรือต้องแกะอีก กินได้ยังเนี่ย
ง่ายหัก
นั่น
มันอ่อนอันนี้ไงมัน
ก็สรุปแล้วเราก็กินหน่อไม้แบบบ้านเราแหละดีแล้ว นั่นก็ แม่ทำอะไรอ่ะแม่ทำอะไร
แม่สั่ง
แม่กำลังตั้งใจสั่งหมูกระทะเหรอครับ
ใช่ครับ
หมูกระทะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เรามีงานเลี้ยงใหญ่ที่บ้าน เหม็นขี้ฟันไหม อ๋อยาส่งไม่เห็นทำไมถ้ายาส่งเห็นแล้วมันก็จะอิจฉา
ไม่ใช่ตรงเห็นจะส่งบน
พอลี่กินข้าว
ปาล์ม ว่าอาบน้ำไหม บอกว่าอาบน้ำไหมหนีเลย
นมฉีดยากันยุงมาสินมฉีดยากันยุง
ไม่ยายถามว่ามืดแล้วจะนอนแล้วอาบน้ำแล้วเหรอ ดู
เฮ้ย ไหนอะ ไม่จำไม่ได้เลย
ท่าน
ไททัน ทัน
เนี่ยพอดูหน้าอย่างเงี้ยมันก็เหมือนหมาง่วงอ่ะ
งวงเงีย
แต่เวลามันซนนี่
สุดติ่ง
ก็หมาไม่สนก็ไม่น่าหรอก
โอ้โห
ซนไปกระถางร่วงดีนะมีถุงขยะรองอยู่ข้างล่างอ่ะ ร่วงสองรอบอ่ะ แล้วไปค้างอยู่บนถุงขยะหรือไม่แตกอ่ะกระถางต้นไม้หนูอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ส่วนนี้พี่ลี่ลิ้นม่วง
แล้วก็อีต้นที่เป็นหางกระรอกงูอ่ะยับ
ไอ้กินอะไรเยอะ เขายอดมันขนุนเนี่ยอร่อย
มันแข็ง นี่ก็ตี 3อีกแล้วนะคะ นู่นคุณแม่อยู่ข้างนอก เก็บสลิดอีกแล้ว
หันล่างชนกัน
ฮะ
เดี๋ยวไม่ส่งมา
ร่องเดียวกันเหรอ
เดี๋ยวไม่ส่งมาก็ ไอ้นี่ มีร่องนี้กับร่องนี้ค่อยนู้นมีครึ่งเดียว
อ๋อโอเค ไปเริ่มภารกิจ พิชิตดอกสลิด <laughs> ติดกันไก่ค่ะเก็บเสร็จแล้ว ตี 4:30แล้ว เหลือตรงนู้นอีกคนนึง ไม้นี่อันตรายจัง แมงปอมจะบินเข้าปาก กลับไปเลือกต่อ
นี่ครับคุณผู้ชมครับสำหรับคนดังวันนี้นะครับ
ทั้งหมดที่เก็บได้เท่านี้นะคะ
บอกเลยว่ามันบอกแล้วนะครับรสชาติก็ดี
ตาไม่ดียังต้องใช้ไฟน้อยดูอยู่
อาหารก็มีคุณภาพครับฝีมือคุณแม่นะครับเราพักกันสักครู่ไปดูครับฝีมือคุณแม่
<laughs> เลือกอันเหลืองๆออก ต่อ
ไม่ใช่น้ำซุกี้เลย
ปาร์ตี้หมูกระทะ แดดร้อนมากดูค่ะดูแดด ปาร์ตี้หมูกระทะ ส่วนพี่ทอรี่ต้องห่มผ้า ทอรี่
ส่งมาหลังให้แม่หน่อย
ทอรี่ ส่วนปูกับคู่แฝดหลับ
แม่มาฮะ เอ้ยไม่ได้ปู้มา
ไอตัวนี้จ้ะ โอ้ยนอนเย็นสบายอารมณ์แท้ ถ่ายท่าน ถ่ายท่าน หมดกัน ครัวชั่วคราวของแม่ ดูสิเกาะเพิ่มได้ถึงไหน วันนี้ก็เพิ่งเกาะตรงนี้ไปอีกหน่อย ฝังติดพัดลมดูดอากาศเรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปสุพรรณไปจ่ายค่าหลังคา
วันนี้เราจะมารีวิวหมาน้อยกันนะคะ ดูนะคะ หมดไหม เตียว เตียว แล้ววันนี้ไล่ไก่
ไอ้ไก่
ไล่ไก่ แล้วดูสภาพอกนาง
อันนี้คืออะไรไก่ตี
ไม่ น่าจะวิ่งแล้วแบบตัวนางย่นน่ะ โอ้แล้วนางสิมันสีกัน
อ๋อสวีการ
โอ้โห แล้วดูพุง พุงก็มีแต่ผื่น ต้องเอาแป้งโรยให้
แป้งโรย
เพราะว่านางอ่ะ พอ ตัวเปียก นางก็ไป แล้วพอนั่นนางก็ไปนอนเนี่ย พอรู้นางรู้สึกว่าร้อนนางก็มาแช่น้ำ ลงแป๊บหนึ่งดำน้ำบุ๋มบุ๋มบุ๋มเป็นฮิปโปแป๊บหนึ่งนางก็ลุกออกไปนอนข้างนอกแป๊บ พอนางร้อนนางก็ลงน้ำใหม่อยู่อย่างเงี้ยทั้งวัน
วิ่งไล่ไก่
พอพักผ่อนชาร์จแบตเต็มที่นางก็ไปไล่ไก่ต่อ
แล้วคืนนี้จะไล่อะไรนะ
ไล่เรา ไม่แน่
นู่นไอตัวนู้นไอตัวปัญหา จะออกอย่างเดียวเลยเมื่อกี้ร้องนะตอนหนูอยู่ข้างนอกร้อง
ได้ยินเสียง ก็เลยแบบว่าพี่นัทก็อยู่ในห้องจะร้องทำไมวะ
เชื่อพี่โอจะกินข้าว เชื่อพี่ไหม
อ๋อดูดไปเลย
ดูดอะไรลูก ดูดอะไรพี่ดองหันมามอง
เหมือนมันดูดนมหรือเปล่า
จะกินน้ำอะไรเงี้ย
น่ะตรงนู้นก็บ่น
ทอรี่กินข้าวเม็ด